เอาทำอะไรกัน โอ้ย แย่งกันกินหญ้าบ่ นอนอยู่ตรงนั้นวัวเพื่อนนู่นนู่นนู่นวัวนอนตรงนั้น นอนอยู่ทั้งคนทั้งเจ้าของทั้งวัวเลยวันนี้นอนเร็วมากเลย ไม่รู้เวลาเท่าไหร่แล้วตอนนี้เพื่อนๆ บางตัวก็ลงไปกินหญ้าตรงข้างๆทางเนาะเพื่อนๆตรงนั้นจะมีน้ำอยู่มีหญ้าอยู่ข้างๆทาง
อ่ะเกมแดง
ตรงนี้วัวก็จะนอนอยู่นั่นเพื่อนนี่ อิ่มแล้วยังนอนเร็วจัง ทำไมนอนเร็วแท้วันนี้ <laughs> นอนแต่เช้าเลยวันนี้นอนแต่เช้าเลย ตื่นมาตั้งแต่กี่โมงนี่ <laughs> ลุกมาแต่เช้ามากวันนี้ทำไม กินอิ่มเร็วจังโอ้ เวลาเท่าไหร่นี่เกือบเที่ยงแล้วมั้งนี่ โอ้ บางตัวก็นอนแล้วตัวเล็กนอนหมดแล้วเพื่อน ตัวใหญ่บางตัวใหญ่ก็ยังกินหญ้าอยู่เนาะฝั่งนู้นตัวเล็กนอนตรงข้างทางเข้าเนาะเพื่อนตรงนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้าหรือเปล่าวันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะจำไม่ได้ <laughs> คนถ่ายจำวันที่ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> คนถ่ายไม่เคยรู้วันที่รู้เวลาอะไรเท่าไหร่หรอก <laughs> ได้แต่ถ่ายอย่างเดียว เวลาไม่รู้ <laughs> เออ นี่ ดูแต่วัวแต่ควายจนจำวันที่จำ วันเวลาไม่ได้เนาะ <laughs> อย่าตกใจเด้อ คนแปลกหน้าตรงไหนมาทุกวัน <laughs> โน่นมาจนวัวจำได้แล้วเพื่อน ไปได้ไหม <laughs> ฝ่าวัวไปได้ไหม คนขนหญ้ามาให้ควายน้องเพื่อนควายอยู่ข้างหลังไปไม่ได้หรือเปล่าวัน ตอนนี้วัวขวางทางอยู่ <laughs> ฝูงวัว ฝ่าฝูงวัวไปเลย <laughs> โอ้ย วัวขวางทางไม่ให้ไป <laughs> นี่มาทางนี้นี่ นี่ทางนี้ ต้องมาทางนี้ <laughs> คนเลี้ยงควายน้องเพื่อนไปหาหญ้ามาให้ควาย ควายอยู่ข้างหลังนู่นฝั่งนู้น ไปไม่ได้เกะกะวัวเนาะ <laughs> วัวตรงนี้อยู่เต็มเลย ควายจะอยู่ข้างหลังวัวจะอยู่ข้างหน้า <laughs> ไปแล้วไปแล้วทางนู้น โอ้ยทั้งกินทั้งเยี่ยวทั้งขี้ไปหมด <laughs> โอ้โหอะไรกันแล้ว ทำไม ตัวนั้นเป็ดเขาเป็นแบบนั้น น่ากลัวจัง <laughs> สงสัยแอบขายอีกแล้วมั้งนี่ ค่อยแต่หายหายไปนิดหนึ่ง
เท่าเดิม
เท่าเดิมแต่นอนบ้างเนาะ อืม คิดว่ามาคนเดียวก็แอบขายหนีไปเมืองอีก <laughs>
เฮ้ยโอ้ยดาลุดา
โอ้ทำไมวัวตัวนั้นตัวผู้บ่ โอ้ตัวนั้นเป็นตัวผู้ไปแล้ว นู่นไปทางนู้นแล้วตัวผู้ เดินไปกินน้ำแล้วตัวนั้น หิวน้ำ น่าจะหิวน้ำเนาะ หิวกินน้ำไปแล้วอีกตัวหนึ่งไปเดินไปอีกแล้วอีกตัวหนึ่ง หิวน้ำอีกแล้วไปอีกแล้วตัวหนึ่งอีก อืม หิวน้ำเนาะ ไปกินน้ำฝั่งนู้นข้างทาง ตรงนี้ก็จะให้กินหญ้าเนาะถ้าหิวน้ำก็เดินไปกินน้ำเองเลย นอนแล้วหลายตัวนอน
เฮ้ย คิว เฮ้ย
ส่วนมากก็จะนอนเนาะวัววันนี้
โอ้นอนทั้งวัวทั้งควาย
ทั้งวัวทั้งคนทั้งเจ้าของวันนี้เป็นไรทำไมชอบนอนจังวันนี้เหนื่อยแล้ววัว
เหนื่อย
เหนื่อยทั้งวัวเหนื่อยทั้งเจ้าของเนาะวันนี้ นอนหมดเลยหนู จะมองไปไม่ค่อยเห็นเนาะเพื่อนนอนควรนอนเยอะ
ไปจะนอนอยู่
ให้วัวกินอะไรเนาะวัวถึงนอนแบบนี้ <laughs> นอน ฝั่งนู้นก็นอน
นู่นจะได้ทายเนาะโอโมเน่ จะได้ทายเนาะโอโมเน่
นอนหมดแล้วไล่มาแล้วครั้งหนึ่งฝั่งทางฝั่งนั้น
อ๋อ
อืมอยู่ข้างทางตัวเล็กสองตัวเมื่อกี้ไล่มาแล้วไปคืน บอกนี่หิวน้ำนี่
หลับไม่รู้ตัวเลย
ไล่มารอบหนึ่งแล้วอยู่ข้างถนน <laughs> สองตัวนี้อยู่ตรงนี้เนาะมาหากินน้ำแล้วกินหญ้าข้างๆ ป่าตรงนี้เพื่อนๆ คนเลี้ยงหมดแต่นอนเปลหลับไป กินน้ำบ่กินเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
เออไล่ไม้ด้วยเด้อจะนอนรอ
ไปไปไป เข้าไปนู่น โอ้ทำอะไรตรงนั้นอีก
ทิศกลางกลาง
โอ้โหนอนหมดเลยวันนี้ ทำไมวัวมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ส่วนมากก็จะนอนนะเพื่อนตรงนี้นอน กลุ่มนี้เจ้าจะยืนกินหญ้าแถวนี้เล็มหญ้าอยู่ นอนฝั่งนู้นนอนหมดเลยนู่นมองไปเห็น อาจจะย้อนแสงเพื่อนวันนี้ แดดร้อนมากเลย เราอาจจะพูดไม่รู้เรื่องเท่าไหร่วันนี้เพื่อน <laughs> ภาพมองไม่ชัดนะเพื่อน มองหน้าจอไม่เห็นเลยตอนนี้ แสงแดดส่องมาตรงๆนะเพื่อนวันนี้ขนาดต้นไม้เยอะขนาดนี้ยัง มองไปมีแต่แสงส่องเข้ามานะเพื่อนไม่ชัด วัวตัวเล็กนอนหมดแล้วเพื่อนมองไปเห็นวัวนอน นอนเรื่อยๆนะทยอยนอนกันเรื่อยๆตอนนี้ กินเสร็จก็นอนเนาะบางตัวยังไม่อิ่มก็เดินกินต่อไป นอนอีกแล้ว นอนอีกแล้ว กลุ่มนี้ก็จะกินหญ้าอยู่ยังไม่อิ่ม มองเห็นหรือเปล่าเนาะวันนี้ วันนี้แดดแรงนิดหนึ่งเพื่อนๆเรามองอะไรไม่เห็นเลยวันนี้ <laughs> ถ่ายกลางแดด วัวอยู่ในร่ม บ้างอยู่ตากแดดบ้างนะวันนี้ ส่วนมากก็จะนอนอยู่ในร่มเพื่อน วัว ไม่อยากไปรบกวนเนาะ ให้เขานอนอยู่ นั่น กินเสร็จก็ลงไปกินน้ำอีกแล้วฝั่งนั้น บรรยากาศการเลี้ยงวัวตามธรรมชาติเพื่อน เลี้ยงแบบนี้ไม่ขาดทุนแน่นอนเพื่อน ถูกแค่ไหนก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเลี้ยงตามธรรมชาติกินหญ้าตามธรรมชาติเนาะ นี่ลูกวัวนอนแล้ว <laughs> นอนกันเต็มป่าเลยตอนนี้โอ้โห อาจจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะเพื่อนแต่ว่าให้เพื่อนๆชม บรรยากาศตามธรรมชาตินะเพื่อน เจ้าของควายจุดไฟให้ควายแล้วเพื่อนตอนนี้ไล่ยุง ควันเต็มเลยตรงนี้ ไปไหนวัวกลุ่มนี้จะไปไหนแล้ว วัวตัวเล็ก เอาไม่ไป ไปเลย ไปอยู่กับกลุ่มฟืนแล้ว ฝั่งนั้นเป็นควายอย่าไปกวนควายไปฟืน อืม กลับไปหาฝูงคืนอย่าไปกวนควาย จะเดินไปหาควายทำไม ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะเพื่อนเต็มไปหมดเลย ในป่าเนาะเพื่อน ป่าข้างทางตรงนี้ นู่นฝั่งนู้นเป็นควายเนาะ วิวสวยๆบรรยากาศดีๆนะเพื่อน ถึงจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่แต่ว่า มองแล้วสบายตานะเพื่อนเป็นบรรยากาศ ข้างทางบรรยากาศธรรมชาติเลี้ยงวัวนะเพื่อน นอนทั้งวัวทั้งเจ้าของวันนี้นอนสบายมากเลย <laughs>
เฮ้ย
วันนี้มากี่โมงวันนี้ ตื่นมาตอนกี่โมงวันนี้ ตอนหกโมงบ่ ไม่ได้ปล่อยไปตามทางเหรอ
อะ
ไม่ได้เลี้ยงข้างทางบ่วันนี้
วันนี้ไม่ได้ไป
อ๋อมีหญ้าเนาะ
กินหญ้าก่อนแล้วค่อย ค่อยไปทางทิศตะวันออกแล้วกลับบ้านเลย
อืมกินหญ้าเสร็จก็ค่อยๆเดินกินเล็มหญ้าข้างทางไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวก็เข้าคอก
ร้อน
ร้อนอากาศร้อนวันนี้ไม่ได้เลี้ยง ข้างทาง เลี้ยงตอนบ่ายเดินกลับไปเลี้ยง กลับไป
รอดูแฟนคนใหม่มาเยี่ยม
เหรอ <laughs> อย่าแอบขายวัวอีกเด้อ <laughs>
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปลงคู่ ถ่ายคู่ลงคลิป
โอ้ยเดี๋ยวเหยียบขี้วัวนู่นคนถ่ายคลิป มัวแต่มองวัวนอน <laughs> นอนสบายจังเลย โอ้โห ที่ตรงนี้สะอาดมากเพื่อน เป็นป่าข้างทาง ตรงนี้เป็นดินทรายเนาะ วัวนอนสบายเนาะ
ถ่ายคู่ลงคลิป
ตอนนี้วัวก็กินหญ้าอยู่เพื่อน เรามาเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางวัน ฝากเพื่อน เอฟ ซี เรื่อยๆเนาะ บางครั้งก็อาจจะเหนื่อยเหมือนกันเนาะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ยังให้กำลังใจอยู่ก็จะทำต่อไปนะเพื่อน พยายามเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆชมอยู่ทุกวันเนาะ เราขอจบคลิปเท่านี้ก่อนน้องเพื่อนวันนี้ อย่าลืมให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยเพื่อน ให้เราได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปน้องเพื่อน